เซตจุดเมย์ใหม่ไหม เมื่อกี้ไม่ได้เซตให้น่ะ
เอาไว้หลังบ้านเลยพี่ พี่อยู่หลังบ้านเลยพี่หลังสุดเลยพี่
ฟังกูไหมเนี่ย
เติมแล้วผมได้ยิน
ว่าไง
พูดไปแล้วนะ
ไม่เอางี้ไอ้บอลไอ้แบร์มึงลงไหนอ่ะแล้วให้พี่เมย์เขาไปจอดตรงมึงบอกเขาด้วย รถสีฟ้าข้างหลังอ่ะพี่ ฟ้าอ่อนอ่ะ
โอเคโอเคได้
อีก9 นาที
เอาครั้งนี้ใช่ไหม โอเค
ไอ้ยมึงอย่างหอมนะเว้ยมึงเอาเปรียบคู่มันนะเว้ยที่อ่ะมึงอย่าไปกลัวมัน
ไปแลนเขียวแลนเขียวบอกต่อไป
เล่นเขียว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 
ฟ้าอ่อน
ทำไมเวลา cooldown ตั้งแต่
ทำไมอ่ะ
มัน cooldown ต้องนานแล้วแต่ทำไมมันถึงเป็น16ไงมันบวก10 นาทีกันยังไงถาม
มันบอกตั้งแต่แรกก่อน6หรอ
หกหรือเปล่า
10นาทียังไงวะ มันต้อง6ก่อนตอนแรก
เอออันนี้มันช้าไปนะ
อันนี้มันเกิน10 นาทีนะ
ใครเป็นคนบวก
ไปช่วยดู
น้องประกาศผิดเป็น6
ต้องประกาศใหม่บอก โอ้ยมันมีแต่แบบเช็คชื่อนี่
พี่เดี๋ยวให้น้องปรับเป็น 1 ทุ่ม 8
8โอเค
เตรียมประกาศเลย
อี cooldown เวลาผิดนะ เริ่ม 1 ทุ่ม 8 นาทีนะ1 ทุ่ม 8 นาทีนะ
อีกนาทีนึง
เฮ้ยฮัลโหลพวกเราพร้อมไหมพร้อมไหม อย่าเหม่อนะเว้ยอย่าเหม่อนะเว้ย
ดันสุดไปเลยดันสุดไปเลยใครปล้นได้ปล้นเลย
มึงฟังกูรอบนี้ไปกระทืบปากมันนี่เหี้ยรอบนี้กระทืบปากมันหน่อยสาดปากดีอ่ะ
มึงเห็นป่ะมันปากดียังปั๊บสวนไปเลย
รอบนี้ดันให้สุดนะดันให้ สุดนะ ไอตัวปากดีอ่ะไม่ต้องสนเดี๋ยวกูตีปากมันเองไอ้เหี้ยตัวปากดีอ่ะ
ไป
ตีปากมันให้ไอ้เหี้ยตัวปากดีตัวไหนด่าพวกมึงไงไอ้เหี้ยกูด่าได้คนเดียวไอ้สัตว์
โอกาสไหนพูดได้พูดเลยนะเว้ยล็อกแท็กอ่ะไม่เสียเวลา
บอกกัน
วิมาแล้วค่ะมาแล้ว
แต่เราไม่มีวอนแบบลืม
อ่ะยัง
ไล่บินไปไหนวะเนี่ย
ไอ้บินมาแล้วบินมาแล้ว
ไอ้บินมาแล้ว ใครยิงกันวะไอ้บิน
วิโอ้ GC มาลึกมาก
รอปล่อยเล่นปล่อยเล่น
ให้พวกปืนเล่นไปอ่ะไม่ต้องไปยุ่งเลย
แล้วใครรู้มาว่าแบบมึงโดนตายอยู่บ้านเขาใช่ปะแล้วมึงเห็นว่าเอ้ยไฟแม่งมีทรงว่ะมึงกินยาวิ่งแล้วมึงวิ่งกลับมาเอาแท็กแล้วไปเติมช่วยเพื่อนแค่นั้นเลยเพื่อน
ของแจกให้อ่ะมึงใช้อ่ะไม่เอาแบบแจกให้แล้วงกอ่ะไอ้เหี้ย
กดแม่งไม่เหอะไอ้เหี้ยของไม่หมดหรอกเล่นไม่เหอะไอ้เหี้ย
ก็เอาใหม่แค่นั้น ข้างหน้ามันมาแล้วข้างหน้ามาแล้วข้างหน้ามาแล้วมาเต็มตัวหน่อยอย่ามืออย่ามือ เอาใหม่
เอามูลล่อ
มันมีซอยทิ้งศพเยอะนะมึงเอาไปทิ้งบ้างก็ได้อะ
ใครมูลสามยิงไปยิงให้โดนล้อมันอ่ะ ใครมูลสามยิงให้โดนล้อมันอ่ะ
เอาเพื่อนให้เร็วนะเว้ยมึงเอาเพื่อนให้เร็วอ่ะกูไม่อยากเห็นถอยแล้วนะ
หยิบเพื่อนชุบเลยเอดีแดงไงก็เกิดไอ้เหี้ย
แอบมึงจำสตอรี่ที่มาประมูลมาปวดไม่ได้หรอ
คุณโลกขอสกอร์หน่อยครับ
เอาประมูลเล่นไปที่เหลือก็ไม่ต้องไปเล่น
สกอร์ในไฟแรกจะเป็น 43-8 ครับ ทางการเชียร์นำไป
แต่ก็ไม่เร็วนะเขายังมีติดไม้ติดมือมานะ
ถูกต้อง
บิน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  บอกเราว่ามันยิงฟรีพวกเราที่เราไป
เอ้ยมึงยิงช่วยดิใกล้มึงยิงช่วยดิใกล้อ่ะ
ไม่ มาเราประมูลเบือนก่อน
ใกล้มึงยิงช่วยดิ มึงอย่าโดนมันรถแตกฟรีนะมึงเอาให้ล่วงเลยน่ะใกล้ๆยิงช่วยไม่ต้องไปเยอะ ดูรอบดีนะออฟดูรอบดีนะออฟ
เออไม่ต้องบอกไปแกมันก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงเดิมเราเนี่ยอยู่ตรงนี้อ่ะ
อย่าหลุดโซนนะ
มันมาใกล้มันก็ยิงไปแค่นั้น แต่ไม่ต้องขับตามนะยิงแค่ไม่ต้องขับตามนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ยิงแล้วขับตามไปด้วยอ่ะ มา ชนทะลุไปข้างหลังก็ไม่ได้ดีกว่าเฮียตรงนั้นมันเนินหลังหน้าเลย
เนี่ยข้างหลังมาดิ
มาแล้วลงข้างหลังปะเนี่ยมา มาเร็วมา ข้างหลังอยู่ป้า
เงียบจัดแบบนี้
ขับมาโล
เฮ้ยมันเริ่ม16นะ
เขาก็มีเสียงอยู่นะ
16นะบิน
สวัสดี
เริ่ม16
ไม่16ไม่ใช่หรอ
เริ่มแล้วไม่ใช่หรอประกาศเริ่มแล้วนี่
มันได้เนินนะ มันเริ่มได้แล้ว
ไอ้ซ่ามันพากูมั่ว
โอเคโทษที
ตื่นตัวนะเว้ยมันอย่าแผ่วกันนะ
เนินนะตรงนั้นอะเนินนิดนึงนะ
อย่าแผ่วนะเว้ยอย่าแผ่วนะเว้ยเฮีย
ออฟมันถอยชนมึงออฟมันถอยชนมึงออฟ มันถอยชนมึงบอกมันดิ
ชนชนชนมาชนมาชนมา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 
ไฟออกไฟออก
ชนเลยชนเลยชนชนเลยมาชนมัน
เรายิงได้ฟรีพี่
โฟกัสที่แยกอะเซียน มึงยิงมันไปก่อนมันลงมามันลงมา
มาชนสี่แยก
มันลงมา
มาสี่แยกมาสี่แยก ไปมาขี่ไปมาขี่ไปไปมาขี่มันไป
นวดไปนวดไป ไอ้ควายมันไม่มีตายิงไม่แม่นเฮีย มึงมาเพื่อน นายวันวันลงนายวันวันลงนายวันวันลงเลย
เด็กยิง เบสพี่เบส
เพื่อนเราล่วงเพื่อนเราล่วงหน้ามีเอ็มพีแล้วนะ
พี่เบส
พี่เบสวางแล้วพี่เบสวางแล้วพี่เบสวางแล้ว
ไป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 ชนพี่เบสลงลงลง
เป็นลงมาเรียกก่อนเลย
มาเชแดงอ่ะมาเชแดงไปไหนอ่ะไปสับมันดิโตฟีอ่ะโตฟีอ่ะ
เฮ้ยมึงยิงรับเพื่อนด้วยมึงให้
แต่ว่าลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมดลง ลงลงให้หมดลงให้หมด ลงถือปืนยิงมันไปยิงมันไปลงให้หมดลงให้หมดลงไปยิง
ยิงเยอะๆยิงเยอะ
แกจะวิ่งแกจะวิ่งแกจะวิ่ง
อย่าถอย
มึงอย่าถอยดิ
อย่า
ถอยไปแต่แกไม่มาจับมัน
เดินใส่ดิเดินใส่เลยเหมือน
เดินใส่ไม้เดินใส่ไม้
ไทยแลนด์สกอร์
ใส่ไปดิเดินใส่ไป
43-8 ครับ
แล้วไป รถเป็นอาวุธรถเป็นอาวุธบอลเป็นอาวุธ
อย่าวิ่งไงเลย
เป็นอาวุธชนมันชนเลยชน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 
เฮียกระจอกไอ้สัตว์
ตายไอ้บอลตายเอาไปเลย
โมกไปประตูกาไฟ ตูมกามาตูมกามา
ตายไอ้สัตว์ตายเอามาตายกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตาย
มาโมกมาไอ้โง่มึงไม่ไหลสัตว์มึงไม่ไหลเฮียมึงตามมาไฟมึงตามมาไฟ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมามัน ดันขึ้นมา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 
เอาไว้หน่อยเอาไว้หน่อยเซ่เอาไว้หน่อยจุ๊บ
สวย
เฮ้ยมึงดันไปบ้านมึงดิมึงดันไปบ้านมึงดิมึงรออะไรมึงดันไปบ้านมันมึงดันไปบ้านมันมึงดันไปบ้านมันมึงดันขึ้นไป มึงดันไปบ้านมันมึงขึ้นแล้วมึงขึ้นแล้ว
ดันขึ้นมาบ้านมัน
มึงดันขึ้นมาบ้านมันมาเซียนมึงดันไปบ้านมันมึงดันไปบ้านมันมึงฆ่าตัวเมกาโฟนมันฆ่าตัวเมกาโฟนมันเจอกูได้ไหมสัตว์เจอกูได้ไหมสัตว์เจอกูได้ไหมเฮียไอ้กาตายไอ้กา มึงต้องส่งมันดันขึ้นไปดันขึ้นไป ยิงปืนยิงปืนยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ไปพี่เปิดเปิดเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อยพี่สิงห์พี่สิงห์มาพี่สิงห์
ล้มแล้วล้มแล้วหนึ่ง ล้มสอง
เอามือหน่อยได้ไปเอามือหมดแล้วหมดแล้วไอ้กากไอ้กากไอ้ตัวกากแกกากเฮียวายไปสัตว์เฮียไอ้กากเฮียจีก็แพ้เฮียไฟด่วนไอ้กากไอ้กากไอ้กากตายไอ้ควายไอ้เกลบเกลบไอ้เกลบไอ้กะโหลกไอ้เฮียไอ้เฮียกี่ทีก็แพ้ไอ้สัตว์กระจอกเฮียลง300แน่ไอ้สัตว์ลง300แน่กากเดี๋ยวมันสู้ไม่ไหวเลยเดี๋ยวมันสู้ไม่ไหวเลยตายไปไอ้สัตว์ตายเฮียไอ้กากไอ้โง่ไอ้สัตว์เฮียเสีย
ไอ้สัตว์ฟรีจัดเหี้ยล้มไม่สวัสดล้มไอ้เหี้ยโง่ เหี้ย
ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้อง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 เติมแล้วไม่ต้องเติมแล้ว
ยิงให้น้องยิงให้น้อง
มึงเป็นมีดมึงเป็นมีดการเตียบอกมึงเป็นมีดการเตียบอกมึงเป็นมีดการเตียบอกมึงเป็นมีดเป็นมีดเป็นมีดการเตียเป็นมีดเป็นมีดเป็นมีดบอลเป็นมีดบอลตายไอ้ควายไปตายสัตว์ไอ้กากเหี้ยไปสัตว์ไอ้เหี้ยแกโง่เหี้ยเจ้าคุณตายได้เรื่อยสัตว์กากไอ้เหี้ยกากไอ้ควายขี้ตีนไอ้เหี้ยขี้แพ้ไอ้เหี้ยขี้ตีนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกีตีไอ้สัตว์ไอ้ควายมีปัญญาสู้ได้ป่ะมีปัญญาได้ป่ะไอ้สัตว์กูคนเดียวเก่งกว่ามึงทั้งแก๊งอ่ะกูคนเดียวเก่งกว่ามึงทั้งแก๊งไอ้กากไอ้เหี้ยนอนแอมไอ้เหี้ยนอนแอมไอ้กากตายไม่ตายไอ้ควายไม่มีอะไรตายไอ้สัตว์ไอ้ควายไว้ไปไอ้สัตว์
พอบอบอกพอบอบอกพอ
มึงยอมดิมึงยอมดิ
หูอื้ออยู่นะ ไปให้หนึ่งหูอื้อทีนึงอ่ะ
เรียกเกนจิไม่ได้นะต้องเรียกเกนจิ
เลยธรรมดาไม่ได้ยินแล้วนะตอนเนี้ย
ต้องฮะ
โอ้
หนึ่งตัวหนึ่งเอามัน
พอแล้วน้องพอแล้วพอแล้วน้อง
หูเลือดแตกเมื่อกี้ที่นั่งเงียบไม่ใช่เลยนะ
พี่ผมพูดแค่
พูดไปแล้วไม่ได้ยินเสียงตัวเอง
พอแล้วพอแล้ว
บัฟอยู่บัฟอยู่บัฟ
ใครมีแท็กตัวเองเอามาคืนที่พาเลทได้นะ
ไปเสร็จแล้วออกเลยนะ
เอาแท็ก
ตามพี่มาตามพี่มา
แรงเขียวกระเซียนแรงเขียว
พาเลทกระเป๋าสี่
เฮ้ยจิส่งกูหน่อยจิ
สี่ค่ะ
ส่งกูแรงเขียว
นายจะตามมาแล้วเลย
ใช่ ไม่ไหวละสุขภาพหูกู
เจอกันค่ะคุณนะ
หูโล่งเลยทีเดียว
สปาหูชั้นดี
อะไรนะ
ประชุมเลยปะ
สี่ครับ
ประชุมเลยเนาะ